สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเคสคันนี้นะฮะ อาการรถ คือเบื้องต้นลูกค้าบอกเปลี่ยนสายพานมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ mark ไม่ตรงนะครับ เราจะมาสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะ อันนี้สตาร์ท ติดนะแต่ต้องเหยียบคันเร่ง ติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับนะครับอันนี้ถ้าเราไม่เหยียบคันเร่งช่วยนะคือไม่ติดแน่นอนครับ สาเหตุนะฮะคือ mark ไม่ตรงนะครับคันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะอาการเบื้องต้นตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนชุดสายพาน timing ใหม่หมดเลยนะครับ สายพานเก่านี่แตกนะใช้ไม่ได้ครับ มาดูนะฮะอันนี้ปั๊มน้ำใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วก็สายพาน timing นะฮะลูกรอกตัวตั้งตัวตามนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะอันนี้ของทาทาแท้แน่นอนครับชัวร์ๆครับ อันนี้อีกปัญหาหนึ่งนะครับเกี่ยวกับระบบความร้อนนะลูกค้าบอกว่าความร้อนขึ้นนะครับ อันนี้คือทางอู่ได้ทำการระเบิดวาล์วน้ำออกไปนะฮะ ผมก็ได้ทำการเดี๋ยวนี้จะเอาใส่เข้าไปใหม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวนี้เราได้ทำการเปลี่ยนสายพาน timing นะฮะแล้วก็ลูกรอกตัวตั้งตัวตามแล้วก็ปั๊มน้ำนะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ สายพานเก่าอยู่นี่นะครับ timing เก่าแล้วก็เปลี่ยนสายพานแอร์ไดชาร์จด้วยนะครับ ปั๊มน้ำเก่าอยู่นี่สายพานทุกอย่างอยู่นี่ แล้วก็ล็อก mark ใหม่ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูนะฮะ ติดเครื่องครับ เรียบร้อย คนละเรื่องเลยฮะตอนนี้ สรุปนะฮะ mark ผิดนะครับ mark ผิดนะฮะ อันนี้ล็อก mark ใหม่แล้วก็สายเปลี่ยนสายพานใหม่หมดเลยนะครับ ตอนนี้เรื่อง สตาร์ทติดยากหายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูอีกทีหนึ่งเรื่องความร้อน ความร้อน วาล์วนะครับ ระเบิดออกไปแล้วนะฮะ อันนี้คือวาล์วเก่าอันนี้ได้เปลี่ยนวาล์วน้ำไปด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราทำการ test นะฮะ วิ่งดูคนระบบความร้อนนะครับตอนนี้ อันนี้แช่มาพักหนึ่งแล้วนะครับ กดยาวๆเลย ดูความร้อนนะอยู่ประมาณนี้ ความร้อนก็อยู่ประมาณ2 ขีดนะฮะ เหมือนเดิมมาซุปเปอร์เอท โอเคนะความร้อน ลากยาวๆแล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ขึ้นสะพานดันขึ้นสะพานนะ 2 ขีดนะฮะแอร์ก็ยังเย็นอยู่ปกตินะครับ โอเคนะฮะ สรุปนะฮะสำหรับเคสนี้นะฮะเราได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่แล้วก็เปลี่ยนชุด timing ใหม่นะครับแล้วก็ ตั้ง mark ใหม่ล็อก mark ใหม่ ก็คืออันนี้ก็จบเลยเรียบร้อยนะอาการสตาร์ทติดยากก็หายอาการความร้อนขึ้นก็หายนะฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณลูกค้านะฮะ ที่ใช้บริการกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ สนใจนำรถเข้าซ่อมนะฮะติดต่อสอบถามได้นะครับ 0802222002 นะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ สวัสดีครับผม